สวัสดีครับ วันนี้พบผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาบอนไซมะพร้าวก้านส้มนะครับ 5 ต้นนี้มาให้ชมกันนะครับว่า หลังจากที่เพาะไปเป็นเวลา อันนี้คือเป็นเวลา 7 เดือนนะครับ ใบจริงเขาจะเริ่มมานะครับ เรามาดูกันแล้วนะครับว่าแต่ละต้นเนี่ยคือการแตกใบจริงมันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเจริญเติบโตของต้นด้วยนะครับ สำหรับต้นนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าแตกใบจริงก้านที่เท่าไหร่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็จะมีเป็น 1 2 3 4 5 อันนี้คือก้านที่ 6 นะครับ ก้านที่ 6 ก็เริ่มแตกใบจริงแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ แต่ว่า ใบจริงต้นนี้ก็ยังแตกไม่สุดนะครับ ถ้าสุดก็คือ เขาจะแตกออกมาตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นก้านส้มนะครับ เป็นลูกเพาะตั้งแต่ที่ ยังไม่มีหน่อเลยนะครับ ผมก็จะกรีดเปิดยอดไว้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากรีดเปิดยอดไว้เรื่อยๆ ก็จะทำให้ ต้นเขา ไม่สูงและก้านก็จะไม่ยาวนะ นี่ผมก็จะเปิด กรีดเยื่อหุ้มก้านออกนะครับ สำหรับมือใหม่ก็สามารถรับชมคลิปได้ในทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ได้เลยนะครับ ก็จะมีความรู้ในการทำบอนไซมะพร้าว ไว้ในแบบ หลายๆอย่างหลายๆขั้นตอนให้ชมกันนะครับ อันนี้คือเรากรีดออกนะครับกรีดเยื่อแล้วผมก็จะกรีดเยื่อตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะดัดสักหน่อยนะครับ ดัดแบบนี้ ก็จะทำให้ มะพร้าวเราอ่ะคือจะเป็นฟอร์มที่โค้งงอนะครับ เราก็จะกรีดตรงนี้นะครับ ต้นนี้ ในจำนวน 5 ต้นก็จะเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ผมก็ได้เอาลงใน โอ่งไว้นะครับ ถ้าใครรับชมคลิปผมไม่เรื่อยก็จะได้เห็นว่า ก็จะ เห็นในขั้นตอนที่เอาลงโอ่งไว้นะครับ นี่ครับเราก็จะตัดออกนะครับ นี่ครับตัดออก อันนี้คือเริ่มแตกไปจริงแล้วนะครับ สวยนะครับต้นนี้ครับเป็นก้านส้ม ลูกเพาะนะครับลูกเพาะตั้งแต่ ยังไม่เกิดหน่อนะครับ ผมก็ยังไม่ได้กรีดอะไรมากนะครับกรีดเปิดยอดไว้ประมาณนี้นะครับกรีดก็คือผมจะกรีดออกมาแค่เป็นครึ่งเดียวนะครับอันนี้ผมก็จะเหลือไว้ก่อนแล้วผมค่อยจะกรีดเรื่อยๆนะครับ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ความถี่ในการกรีดนะครับ เราก็จะพันไว้เหมือนเดิมนะครับ พันไว้เพื่อให้เวลา เราดัดเนี่ยก็จะแบบว่าทำให้ ไม่ให้ยอดหักหรือว่าเราลดน้ำหรือว่าลมโดนลมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอเอาต้นต่อไปขึ้นมากรีดให้ชมกันนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ใบจริงก็เริ่มมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยใบจริงเริ่มมาแล้ว แล้วเราก็มากรีดเปิดยอดกันนะครับ เราก็มาชมว่า บางคนก็อาจจะถามว่าใบจริงจะมาตอนไหนก็คือ แล้วแต่ต้นนะครับไม่ก้านที่5ก็ก้านที่6นะครับ1 2 3 4 5อันนี้คือก้านที่5อันนี้ใบจริงก็เริ่มมานะครับเริ่มแตกออกมาคือเป็นใบจริงแต่ว่าก็คือยังแตกไม่สุดแต่ต้นนี้ก็เริ่มที่จะแตกใบจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็กรีดเปิดยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ กรีดออก นี่ครับ แล้วก็กรีดเปิดออกประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ กรีดตรงก้านนี้ออกมาสักหน่อยนะครับ เหยื่อที่หุ้มนะครับ ครับ กรีดออกเลย อันนี้เราก็ก้านนี้เราก็สามารถที่จะดัดได้นะครับหลังจากที่เรา กรีดเปิดยอดแล้วผมก็จะกรีดยังไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเราก็จะกรีดเปิดยอดไว้เรื่อยๆนะครับผมก็จะเอา ลวด พลาสติกเนี่ยรัดไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมายแต่ว่าเอามาให้ชมกันว่าใบจริงแตกประมาณก้านที่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ลูกเพาะเหมือนกัน ต้นนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่มานะครับ1 2 3 4 5ก็ยังไม่มานะครับสำหรับใบจริง ยังไม่แตกใบจริงนะครับ ปกติก็จะมาประมาณก้านที่5 5 ถึง 6นะครับใบจริงเริ่มจะมา นี่ครับตัดออกเลย แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ เรามากรีดฝั่งนี้ หลังจากเรากรีดแล้วก็ รัดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มาแต่ว่าก้านนี้ยังไงก็มาแน่นอนสำหรับใบจริงนะครับ1 2 3 4 5อันนี้6แล้วก็ยังไม่มานะครับ แต่ว่าก้านนี้ก็น่าจะมานะครับก้านที่7เรามากรีดฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะเอาเยื่อหุ้มก้านออก นี่ครับ เอาออกเลย ก็จะรัดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เริ่มเป็นลำต้นแล้วนะครับ เริ่ม แตกออกมานะครับสำหรับใครที่เพาะแบบว่าไม่ต้องปอกเปลือกก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับ ก็จะได้ลำต้นที่ ใหญ่เหมือนกันนะครับลำต้นที่ใหญ่แล้วการดูแลก็จะง่ายนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มานะครับใบจริง แล้วก็กรีดเปิดยอดไว้ก่อน แล้วก็กรีดฝั่งนี้ อันนี้เราก็เวลาเราดัดเราก็จับไว้แบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก้านเขาจะหักนะครับ นี่ก็สามารถดัดได้นะครับ แล้วก็จับไว้ด้วยนะครับเวลาเราดัด ก็จะรัดไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับเวลารดน้ำหรือว่าโดนลมก็จะทำให้ ยอดเขาไม่หักนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดต5ชุดนี้ให้ชมเรื่อยๆนะครับเป็นชุดที่เป็นลูกเพาะ ก้านส้มไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับต้นนี้ก็ จะแตกใบจริง ก็จะให้ชมกันอีกรอบนะครับนี่ครับเห็นไหมก็คือแตกเป็นใบจริงแล้วนะครับ แตกใบจริงก็จะออกมาสวยนะครับ ลำต้นเขาใหญ่ด้วย ครับ แตกใบจริงแต่ก็ยังไม่สุดนะครับแตกใบจริงได้แล้ว แตกใบจริง สำหรับการ กรีดเปิดยอดแล้วก็ ชมว่าใบจริงแตกตอนไหนนะครับผมก็จะพา ชมไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับก้านส้มใบเขียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวเช่นมะพร้าว2หน่อมะพร้าว3หน่อมะพร้าว4หน่อนะครับหรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับค่าจัดส่งก็ไม่แพงผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ